งหวัดทั่วประเทศ
กระทรวงมหาดไทยจะทำโครงการขยายผลวิทยากร
โดยการดำเนิน รักษาต่อยอดประวัติศาสตร์ชาติมา
ทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
รวมไปถึงชุมชนวัด แรกนี้ดิฉันขอเชิญ
ครูขอผ่านระบบ Zoom เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ท จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวสรุดาชัยตันติกุล
ไและขอเรียนเชิญผู้รักษา
ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการ บุคลากรทางการศึกษา ร่วมพิธีเปิดโครงการขยายผลวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอ และระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครูขอ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ผ่านระบบ Zoom โดยมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมราชบพิธชั้น
ไทย
ห้า อาคารดำรงราชานุสรณ์
มิ่งขวัญ ทัพมิ่งแคว้น
กระทรวงมหาดไทย การจัดการอบรมครั้งนี้
ทัพเริงอิระ
เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเพิ่มพูนเผยแพร่ประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
จงทรงพระลา วรเกษมเทิน ปกปักสยาม
ประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองที่บรรพบุรุษที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ หวงแหน ปกป้องบ้านเมืองให้มีแผ่นดิน ที่แสนจะมีความสุขเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างต่อเนื่อง
การฝึกอบรมขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่รองราชานุภาพ
มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อบ้านเมืองและความเป็นเอกราชของชาติไทยช่วยการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยจะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง
สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งจะทำให้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ตลอดจนการทดสอบเพื่อวัดมาตรฐานของผู้เข้ารับการฝึกอบรมพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดคน ในโอกาสนี้ แก่ผู้เข้าร่วมโครงการรองส่วนท้องถิ่นภูขอขอเรียนเชิญครับ
ทำให้ผู้คนได้รู้รักสามัคคีเกิดความภาคภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอน
ท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน
หล่อหลอมจนเป็นผู้มีจิตอาสาดูแลครอบครัวชุมชนและประเทศชาติยังประโยชน์ให้กับประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในกองเอกธารณาคชเสนี รี สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พี่น้อง ทุกท่านแล้วก็
จึงขอฝากความหวังไว้กับผู้เข้ารับการศึกษาอบรมทุกคนไปร่วมกันเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย
พี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัย ตามแต่ กำลังความสามารถ
ใช้โอกาสในชีวิตไปถ่ายทอดพูดคุยโดยอาจจะเป็นลักษณะของสภากาแฟ
ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีญาติมิตร ไม่มีบรรพบุรุษ
พูดคุย บอกเล่า ทำให้วงสนทนาเป็นห้องเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทย จนถึงการทำหน้าที่เป็นวิทยากรจิตอาสา บอกเล่าประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่น
ก็นั่งรถมา
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัด
ลงจากรถ มานั่งที่นี่มีรายการต่าง
ต้องผลักดันส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกสังกัดในพื้นที่จังหวัด ได้มีการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยมีวิทยากรผู้ผ่านการศึกษาอบรมเหล่านี้ เป็นครูกอ ไปบอกไปเล่าไปสร้างครูขอ ทั้งผู้เป็นครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เพราะทุกท่านคือความหวังของชาติ ผู้ที่ต้องทำให้คนไทยได้รู้จักและภูมิใจในคุณค่าของความเป็นไทย มีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ช่วยกันทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย และมีจิตใจในการทำหน้าที่ผู้บอกเล่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยประจำท้องถิ่น เพื่อประเทศชาติสืบไป